สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาในช่วงบ่ายๆนะวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับเพื่อนๆครับเป็นวันเสาร์ที่ 23 กันยายน พ.ศ. 2566 ครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมานำเสนอเจ้า Mercedes-Benz C300 2.0 BlueTEC นั่นคือดีเซลไฮบริดนั่นเองปี 2015 ไมล์วิ่งอยู่ 150,000 นั่นเพื่อนนะแล้วจะบอกว่าคันนี้ถูกนะครับเจ้าของรายเดิมนะครับเช่าต่ออีก น่าจะเกือบ 5 เดือนนะเพื่อนนะ ที่ผมมาก็เจอเขาแล้วนี่กลับมาแล้วนะครับคือกลับมาให้ขายแล้วนะครับราคาเดิมนะครับ 999,000 บาทนะ คันนี้สวยมากๆใครเอาไปใช้คุ้มแน่นอนเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมและ ดูส่วนของออปชั่นคันนี้มาเต็มแน่นอนครับผม อ่ะเรามาดูกันรอบๆเท่าที่เราเห็นนะก็เป็นหน้ากระจัง ตัว เกือบจะเป็นปลายปี 2015 นะครับส่วนไฟหน้าเป็น multi-reflector ก็คือมีครบเลย ไฟสูงไฟต่ำนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะ ในส่วนของ ไฟท้ายก็เป็น LED ทั้งหมดนั้นเพื่อนนะ เนื่องจากรถเข้ามาแน่นมาก อันนี้คือเหมือนกับมา repair ให้เพื่อนๆได้ ชมอีกรอบนึงนะ BlueTEC Hybrid นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะดีเซลนั้นเพื่อนนะ อ่ะดูรอบๆคันก่อนละกันนะครับ ราคาดีนะครับใครหารถ premium car ใช้แล้วราคาไม่ถึงล้านเนี่ยคันนี้ผมว่าน่าใช้มากๆแล้วที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สวยมากๆครับ และอย่าบอกว่าในส่วนของเอกสารก็เป็นลำดับที่ 1 เช่นเคยนะเพื่อนนะ เนี่ยภายในกริปเลยนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับผมในส่วนของ โซนหน้าปัดต่างๆเป็นส่วนของตัว ดิจิตอลทั้งหมดนะครับอันนี้ผม เล่นไม่ค่อยเก่งนะ ก็ในส่วนของ สภาพนะครับ สีเนี่ยตีให้ไป 90% เลยแทบไม่ต้องเก็บงานเลยนะเพื่อนนะ นี่คือด้านหลังนะครับ ใครเคยถามผมในคันนี้นะครับก่อนนั้นมันหายไปเพราะว่าตอนแรกผมว่าถูก จำหน่ายขายไปแล้วแต่ที่ไหนได้โดน ผู้เช่ารายเดิมนะครับขอเช่าต่ออีก4 เดือนกว่าๆหรือ5สัญญา5 เดือนนี่แหละครับ ก็กลับมาแล้วนะครับเพื่อนนะก็ เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของเลขไมล์นะ ราคาดีสภาพรถแบบ ใช้ต่ออีกยาวๆนะครับ นี่ มาดูเลขไมล์กัน ชัดๆ ภายในยังกริบอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ยังไม่ได้ทำการ ฟอกเบาะใดๆเลย ยังไม่ได้เก็บงาน นะครับ ในส่วนของความสะอาดให้นี่ดูเลยเห็นไหม เลขไมล์นะครับ 156,013 กิโลที่ใช้ไปปี 15 นะครับ ระบบเตือน Ready ก็คือส่วนของตัวไฮบริดพร้อมทำงานนะครับ ฟังก์ชันต่างๆใช้ครบนะครับ น่าใช้ใครหาอยู่เพื่อนๆคันนี้หล่อๆเลย ผมบอกว่าหล่อมาก ตัวผมเองก็อยากได้นะ แต่ภาระเยอะซะเหลือเกินไม่ไหวครับ พร้อมเดี๋ยวว่ากัน อ่ะในส่วนของ Mercedes-Benz C 300 คันนี้ใครสนใจโทรมาครับ 0830105050 หนุ่มน้ำมนต์รอรับสายจองได้จองเลยนะครับ ซื้อสดไม่แวดสักบาทสำหรับที่นี้ไปแล้ว สวัสดีครับ